สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติ หลังจากช่องดังระดับโลก อย่างช่อง MrBeast Gaming ได้จัดการแข่งขันสร้างเมือง Minecraft ซึ่งหนึ่งในทีมที่ร่วมแข่งขันในครั้งนี้ มีทีมไทย ซึ่งพวกเขาได้สร้างความตกตะลึง เกือบจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันในครั้งนี้อีกด้วย ในสมรภูมิการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกของ Minecraft ซึ่งผู้จัดอย่าง MrBeast Gaming ที่ซึ่งรวมยอดฝีมือจากทุกมุมโลก ได้มาประชันความคิดสร้างสรรค์ เพื่อนำเสนอเอกลักษณ์ของชาติตัวเอง ผ่านบล็อกสี่เหลี่ยมท่ามกลางผลงานอันน่าทึ่งมากมาย ซึ่งหนึ่งในประเทศที่สร้างปรากฏการณ์จนทำให้คณะกรรมการ และผู้ชมทั่วโลกต่างตกตะลึง นั่นคือผลงานจากประเทศไทย ซึ่งหัวใจสำคัญของผลงานชิ้นนี้ คือความทะเยอทะยานในการย่อส่วนประเทศไทย มาไว้ในแผนที่ที่เดียว โดยทีมผู้สร้างไม่ได้เลือกนำเสนอเพียงแลนด์มาร์คใดแลนด์มาร์คหนึ่ง แต่พวกเขาได้รวมทุกมุมต่างๆของประเทศไทยที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วมาอยู่รวมกันได้อย่างลงตัว ซึ่งประกอบไปด้วย 3 ส่วนสำคัญ คือโซนเมืองที่ทันสมัย สื่อถึงกรุงเทพมหานคร ในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยตึกระฟ้า และความศิวิไลซ์โซนที่ 2 คือโซนเกษตรกรรม สะท้อนถึงรากวิถีชีวิตดั้งเดิม และความเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของชาติ และโซนที่ 3 โซนสวรรค์และวัฒนธรรม พวกเขาได้นำเสนอสถาปัตยกรรมชั้นสูง และประวัติศาสตร์ที่น่าภาคภูมิใจ อย่างประติมากรรมต่างๆ วัดและพระราชวัง การผสมผสานองค์ประกอบที่หลากหลายเช่นนี้ทำให้แผนที่ประเทศไทยมีมิติและความลึกซึ้งมากกว่าแค่ภาพจำลองสถานที่ ซึ่งผลงานของประเทศไทยไม่เพียงแต่สวยงาม แต่ยังสร้างความประทับใจให้กับกรรมการอย่างล้นหลาม ในส่วนของคะแนนผลงานชิ้นนี้ได้รับคะแนน 10 เต็ม 10 จากกรรมการถึง 2 ท่าน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะคว้าแชมป์ได้ เพราะพ่ายให้กับทีมอินโดนีเซียไปเพียง 1 คะแนนเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม ผลงานของทีมไทยก็ได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับการแข่งขัน และพิสูจน์ให้ทั่วโลกได้เห็นว่า ฝีมือของผู้สร้างชาวไทยนั้น อยู่ในระดับแนวหน้าของโลกอย่างแท้จริง เรามาฟังกันว่าชาวต่างชาติจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนแรก เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า มันน่าทึ่งมาก รายละเอียดของพระบรมราชวังมันสุดยอดจริง ๆ มันทำให้ผมอยากจองตั๋วไปที่ประเทศไทยในตอนนี้เลย เพื่อจะได้เห็นของจริงที่นั่น ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้นบนเกม Minecraft ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงความทรงจำเกี่ยวกับประเทศไทย และเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ผมเคยไปเที่ยวที่ประเทศไทย และผลงานชิ้นนี้ทำให้ความทรงจำมากมายกลับคืนมา ทั้งชายหาด ทุ่งนาที่มีควาย พวกเขาไม่ได้สร้างแค่สถานที่สำคัญ แต่พวกเขาสร้างความรู้สึกและความเป็นไทยขึ้นมา มันน่าทึ่งจริงๆ มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ในความคิดเห็นของผมนั้น ผลงานชิ้นนี้ควรจะเป็นผู้ชนะ เพราะขนาดของแผนที่ที่มันใหญ่โตจนน่าจะเหลือเชื่อ การที่พวกเขาสร้างทั้งเมือง ชนบท และพระราชวังบนสวรรค์ได้นั้น มันเหนือคำบรรยายมาก แต่ก็โดนปล้นชัยชนะไปแค่แต้มเดียว มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ผมรู้ว่าประเทศไทยมีวัดที่สวยงาม แต่การได้เห็นมันถูกสร้างขึ้นมาใหม่ แบบนี้มันก็ไปอีกระดับเลย วิธีการที่พวกเขาสร้างพระราชวังบนก้อนเมฆคือความคิดที่อัจฉริยะมาก มันทำให้ความรู้สึกเหมือนเป็นดินแดนบนสวงสวรรค์จริงๆ
วันนี้ผมขอแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆหน่อยนะครับ โคมไฟโซลาร์เซลล์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ 100% ไม่ต้องเดินสายไฟ ติดตั้งง่าย ส่องสว่างยาวนานถึง 12 ชั่วโมงต่อคืน มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP65 ใช้งานได้ทุกสภาพอากาศ ช่วยประหยัดงบประมาณ ลดค่าไฟฟ้า จากปกติราคา 1,950 บาท แต่หากท่านบอกว่ามาจากช่อง KJ Comment ลดเหลือ 1,650 บาท ลงทุนครั้งเดียว คุ้มค่าแน่นอน สนใจคลิกที่เพจ Winner Solar Cell ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย
ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ประเทศไทยควรจะเป็นผู้ชนะ พวกเขามีรายละเอียดมากกว่า แถมแสดงให้เห็นถึงประเทศไทยในมุมมองที่หลากหลาย มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวชื่นชมในเรื่องนี้ว่า ในฐานะของผม คนที่รักสถาปัตยกรรม ผลงานของทีมไทยคือผลงานชิ้นเอก หลังคาที่มีความซับซ้อน ยอดแหลมสีทองเหล่านั้น และรูปปั้นยักษ์ มันสุดยอดมาก นี่มันเป็นมากกว่าเกม แต่มันคือศิลปะดิจิทัล มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ในส่วนของเทศกาลสงกรานต์นั้นมันเจ๋งมาก มันน่าทึ่งที่พวกเขาสามารถเก็บพลังและความสนุกของเทศกาลสาดน้ำนี้ คุณแทบจะสัมผัสมันได้ถึงบรรยากาศของเทศกาลสงกรานต์เพียงแค่มองมัน เป็นวิธีการสร้างสรรค์มากในการนำเสนอวัฒนธรรมผ่านเกม Minecraft ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า รายละเอียดเล็กๆน้อยๆคือสิ่งที่ทำให้ผมประทับใจประเทศไทย เช่นรถตุ๊กๆบนท้องถนนและร้านอาหารเล็กๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องของสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆ แต่มันคือการเก็บภาพชีวิตประจำวันที่ทำให้สถานที่นั้นๆมันพิเศษ พวกเขาทำได้ดีมาก มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ผมเองก็เป็นนักสร้าง Minecraft ตัวยง แต่ผมก็นึกภาพไม่ออกเลยว่า พวกเขาจะใช้เวลาและความพยายามขนาดไหน ในการสร้างผลงานชิ้นนี้ขึ้นมา แค่การวางแผนสำหรับโปรเจกต์ขนาดนี้ มันก็บ้ามากแล้ว ขอแสดงความนับถือทีมไทยอย่างสุดซึ้ง ซึ่งจากผลงานชิ้นนี้นะครับ ทีมสร้างก็ได้ใช้ผู้สร้างถึง 600 คน และใช้เวลาในการสร้างผลงานชิ้นนี้ถึง 2 สัปดาห์ มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า การที่พวกเขาได้สร้างระบบนิเวศทั้งหมดขึ้นมา ทั้งเมือง ฟาร์ม โบราณสถาน และแม้แต่กระทั่งเทศกาล มันคือสิ่งที่ทำให้ผลงานชิ้นนี้ดีที่สุด มันคือโลกทั้งใบ ไม่ใช่แค่กลุ่มอาคารใหญ่โตเพียงอย่างเดียว มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ตึกระฟ้ามหานครที่ดูเป็นพิกเซลนั้น มันเหมือนของจริงมากๆ มันเหลือเชื่อมากที่พวกเขาสามารถผสมผสานกรุงเทพมหานครที่ทันสมัย เข้ากับวัดวาอารามโบราณ มันแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายที่แท้จริงของประเทศไทย มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า มันเป็นการสร้างเมืองไมน์คราฟที่บ้ามากๆ พวกเขาทำแบบนั้นได้ยังไง เพราะรายละเอียดมันเยอะสุดๆ ในแผนที่นี้ มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงผลงานชิ้นนี้ของทีมไทยตรงนี้ว่า ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า ประเทศไทยมีตำนานและประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้งขนาดนี้ ส่วนซากปรักหักพังอยุธยา และพระราชวัง มันทำให้ผมอยากเรียนรู้เกี่ยวกับอดีตของประเทศไทยมากขึ้น วิดีโอนี้ทั้งสนุกและให้ความรู้อีกด้วย มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฉันก็คิดเห็นเช่นเดียวกันกับกรรมการ ประเทศไทยทำให้ฉันทึ่งมาก เพราะมันเต็มไปด้วยความปราณีตและความหลากหลายของประเทศไทย มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า วิธีการที่พวกเขาใช้สีมันน่าทึ่งมาก มีทั้งสีทอง สีเขียว และสีแดงบนวัด มันโดดเด่นและสวยงามสุดๆ นี่เป็นหนึ่งในผลงานที่มีสีสันสดใส และสวยงามสบายตาที่สุดในการแข่งขันในครั้งนี้ มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ตึกระฟ้าดีไซน์แปลกๆนั้น เป็นหนึ่งในตึกที่ทันสมัยที่ผมชอบที่สุดเลย และพวกเขาก็ทำมันออกมาได้เป๊ะมาก มันเจ๋งที่ได้เห็นประเทศไทยนำเสนอทั้งประวัติศาสตร์โบราณ และสถาปัตยกรรมใหม่ที่น่าทึ่งไปพร้อมๆกัน มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ปฏิกิริยาของเทียบอกทุกอย่างเลย ฉันลืมไปเลยว่ากำลังเล่นเกมอยู่ นั่นมันคือคำชมขั้นสุดที่คุณจะได้รับมันไปเลย ความสมจริงและความทรงพลังมากจนทำให้คุณรู้สึกว่ากำลังเดินอยู่ในประเทศไทยจริงๆ มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า ฉันไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นประเทศไทยที่มีความละเอียดขนาดนี้ มันทำให้ฉันคิดถึงประเทศไทยอีกครั้ง และฉันอยากจะกลับไปที่นั่น และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวต่างชาติ โดยเขาได้มากล่าวถึงผลงานชิ้นนี้ว่า ประเทศไทยควรเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะทุกคนได้เห็นแล้วว่าพวกเขานั้นสุดยอดแค่ไหน นี่เป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยมมาก และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติ หลังจากช่องดังระดับโลก อย่างช่อง MrBeast Gaming ได้จัดการแข่งขันสร้างเมือง Minecraft ซึ่งหนึ่งในทีมที่ร่วมแข่งขันในครั้งนี้ ก็มีทีมไทย ซึ่งพวกเขาได้สร้างความตะลึง เกือบจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้อีกด้วย หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ KJ